สวัสดีครับ แวะมาทักทายเมสซี่ค่ะ เมสซี่บ่ได้ออกนอกบ้านหลายมื้อแล้ว พอดีเฮ็ดสนามหญ้า ปูหญ้าใหม่เนาะบ่ให้เพิ่นออก <laughs> ขี้อ่อนบ่คะ อ่อนเด้นี่มา ขอมือหน่อยเร็ว ไหนมืออยู่ไหน ขี้อ่อนแวะมาทักทายแมสซี่ดอกค่ะมื้อนี้เมสซี่อยากออกนอกบ้าน แต่ว่าบ่ได้ออก เนาะ ตาอ่อนๆลงดิไหน ไหน ไหนขี้อ้อนไหม ไหน ไหนเศร้าไหม เศร้าไหมไม่ได้ออกนอกบ้านเศร้าไหม เศร้าไหมครับ เออ เศร้าอยู่บ่แนวนี้หือ <laughs> ตาเศร้าอยู่บ่แนวนี้ ฮะ มักลามักลาบ่ได้ออกนอกบ้านมาลูก ใส่เตี้ย เตี้ยเอ้ย เตี้ยเตี้ย เตี้ย เตี้ยได้เสือไหมเตี้ย เตี้ยเตี้ย ใส่บ่สำบาย หงอยหงอย ตาเจ็บตาสิได้หยอดตาเพิ่นอยู่ค่ะ เตี้ยเตี้ยคือเป็นหงอยหงอยเตี้ย มักลาคือเป็นหงอยแท้ บ่สำบายบ่ อือ อือสงสัยป่วยคักๆนี่บ่สำบายเลยนี่ เป็นหงอยหงอยสอยๆแนวนี้ ไหนบีเบอร์ล่ะ ไหนเบอร์ เบอร์ก็ได้เสื้อ เบอร์ใส่เสื้อสีฟ้า ไปตัดผมมาใหม่ นั่งลงบีเบอร์ บีเบอร์นั่งลง อย่าหมุนมากบีเบอร์นั่งลง นั่งลง บีเบอร์นั่งลงบีเบอร์ <laughs> เมสซี่นั่งลง เมสซี่นั่งลงสิ เมสซี่นั่งลง เออนั่งลง ขอมือครับ ขอมือ ตาอ่อนๆเอ้ยมักลาบ่ได้ออกนอกบ้านมาลูก ฮะมักลาบ่ได้ออกนอกบ้านเนาะ โอ้ยน่ะเลียมือ เลียมือยายบ่อืมมักลาสุดหล่อบ่ได้ออกนอกบ้าน เอ้า อยากออกบ่ อยากออกนอกบ้านบ่ ออกบ่ได้ดอก มันสิไปเคลียร์สนามหญ้า แล่นแล่นไปแล่นมาพอดี ตะกุยตะกาย ตะกุยสนามหญ้าพังหมด มันบ่ทันได้ติด นะ เพิ่งปลูกหญ้าใหม่ยายบ่ให้ออก ขอออกหน่อยได้ไหมยาย ออกไม่ได้หรอกแม็กซี่ ออกมาได้ดอกเมสซี่ยายบ่อนุญาตเนาะเล่นอยู่ในกรงเลยเนาะบักละอืมแวะมาทักทายบักละเนาะ แวะมาทักทายขี้อ่อนเพิ่นตาเพิ่นเนอะตาเพิ่นได้นี่เพิ่นตาเพิ่นอ่อนอยู่บ่บักละอืมบักละอ่อนอยู่บ่ อืมบักละขี้อ่อนอยู่บ่ลูกอืม อ่อนบ่อยากออกบ่ฮะ ไหนดูสิ ไหนตาข้างนี่มึงดูนะ อ่ะทำตาห้อยๆก่อนทำตาแล้วห้อย ทำตาขี้สงสาร อ่ะทำตาแล้วห้อยเร็ว ทำตาแล้วห้อยขี้สงสารก่อนสิ ไหนทำตาห้อยๆ ทำตาแล้วห้อยขี้สงสารอ่ะทำตาห้อยๆก่อน ทำตาขี้อ้อนก่อน ฮะ ไหน ทำตาขี้อ้อนอยากออกไหม เมสซี่อยากออกนอกบ้านไหม นั่น โอ้ยเลอะเอิกเลยมันอิ่มอีหยังมา หืม บางหลายอิ่มอย่างมา อ่ะนอน อืมอิ่มอย่างมาเนาะนี่ บางหลายอิ่มอย่างมาคือเลอะเอิกที่แถวบักละ ฮะ กินอย่างมากคืออิ่ม ขี้อ่อน งอยงอยเพิ่นไม่ได้ออกนอกบ้านเพิ่นงอยงอย งอยเด้มื้อนี้ อยากออกนอกบ้านบ่ เอ้าไหนเตี้ย อ้าวบีบ อ้าวเตี้ยเริ่มย่างแล้วค่ะเตี้ยเริ่มย่างแล้ว ใส่เพิ่นเจ็บตาเนาะ พากันไปตัดผมมาตัดสั้นโพดเพิ่นก็เลยเขินๆอายๆยายก็เลยได้ใส่เสื้อให้เพิ่น เอ้าเฮ็ดหยังล่ะเตี้ย มีเบอร์อ้าวแต่ละตัวนี่ พากันเฮ็ดอีหยังล่ะอยู่ในบ้านนะ ฮะ เมสซี่ ไปละค่ะ บ่มีหยังดอกเอาเมสซี่มาฝากแวะมาทักทายเมสซี่เมสซี่บ่ได้ออกนอกบ้านเนาะจ้าบ๊ายบายค่ะ